สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตแฉลากไส้ม้าอรนภาไล่ลบคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังโดนสั่งปลดฟ้าผ่า2รายการรวดจากกรณีที่โพสต์ข้อความไม่ค่อยสุภาพนักลงโซเชียลสำหรับม้าอรนภาก็โดนกระแสชาวโซเชียลต่อต้านอย่างหนักหลังจากที่ไปคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยข้อความที่รุนแรงจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากต่อจากนั้นมาหนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่ว่าม้าอรนภาไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรอีกแล้วเช่นเดียวกับรายการสามแซ่บซึ่งม้าอรนภาตอบคอมเมนต์แฟนคลับเองว่าจะไม่ได้เป็นพิธีกรอีกเช่นกันล่าสุดหากเข้าไปดูโพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมของม้าอรนภาจะพบว่ามีเพียงการโพสต์ภาพของน้องสายฟ้าพายุและชมพู่อารยาพร้อมระบุข้อความว่าวันนี้หลานมาสามแซ่บขี่คอซะเลยเพียงเท่านั้นซึ่งยังไม่มีการเคลื่อนไหวถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใดก่อนที่จะเกิดความดุเดือดขึ้นอีกครั้งบนโลกโซเชียลหลังชาวเน็ตออกมาแฉลากไส้ว่าม้าอรนภาออกมาไล่ลบคอมเมนต์ชาวเน็ตทำให้เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ